ค่ะ มื้อนี้สิมาแนะนำ
วันนี้
ปลูกว่านขันหมากค่ะ เล็บว่านขันหมากมา นี่ค่ะนี่ เอาเสียมาลงดินนะคะ ลงใส่กระถาง
ส่วนผสม
ส่วนผสมก็มีขี้มะพร้าวเฮานี่แหละค่ะ เอาก็มาลงสิล่ะค่ะง่ายๆเฮ็ดง่ายๆนี่ เอากาบหน่อยๆลงนี่ใส่นี่เอาดินใส่ค่ะ เอาขี้ดินเฮาเตรียมไว้แต่ใส่เลย ง่ายๆ เดี๋ยวละค่ะนี่ค่ะ ง่ายๆ
สรรพคุณมันเป็นอย่างไรเนาะค่ะคุณยาย
อัน ลำต้น ชงชาได้ค่ะ
เฮ็ดแบบสดหรือแบบแห้งเนาะค่ะคุณยาย
เฮ็ดเป็นแหงค่ะ ลำต้นเป็นแหงต้นใหญ่บ่ได้เอามาให้เบิ่งอันนี้มันต้นน้อย
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
อันนี้ดิปีหนึ่งพอดีค่ะนี่ปีหนึ่งนี่เอาลงในกระถางนี่พอดีปีหนึ่ง
มันเป็นสมุนไพรค่ะหากมันใจประโยชน์นั่นแหละบ่นะคะ
อันนี้ได้เบิดทั้งใบทั้งหยังค่ะ
อันนี้คือซื้อไว้นะคะ
ว่านขันหมากค่ะ
ว่านขันหมากเป็นว่านสิริมงคล
เป็นสิริมงคล เป็นว่านมหาโชค
ใบ ว่านมหาโชค
ว่านมหาโชคว่านมหาลาภค่ะ มีเสน่ห์มีครอบครัว เสน่ห์แบบคล้ายๆกับนางกวักนะคะมีอำนาจมีวาสนา อำนาจวาสนาค่ะ เม็ดมันก็กินเป็น
เม็ดสุกมันบ่คะ
ยา ค่ะเม็ดสุกเขาก็มา อัน
เม็ดสุกมันจะเป็นสีหยังคะคุณยาย
ออกสีแดงๆค่ะเอามาดอง
อายุปานใดคะมันถึงจะเป็นเม็ด
3 ปีขึ้นไปค่ะมันจะเป็นเม็ดเป็นหน่วยค่ะ
กินสดได้บ่คะเรื่องไหน
เอาต้องเอาไปดองใส่น้ำผึ้งค่ะ ดองใส่น้ำผึ้ง
เป็นยาบ่คะเรื่องไหนนอ
เป็นยาค่ะเป็นยาแก้เก็บหลังเก็บแอว หลายอย่างอยู่ค่ะเป็น
มีประโยชน์ตั้งแต่รากลำต้นใบแล้วก็เม็ดมันเลยบ่คะ
แมน
อันนี้คืออายุ1 ปี
สรรพคุณแบบดีเลยเป็นยาอนุวัฒนะค่ะของเพิ่นอายุวัฒนะนะคะนี่แบบนี้
จึงได้ข้อมูลมีได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปบ่คะ
มีเดี๋ยวจัง แมนเสิร์ชเบิ่งก็ได้ค่ะมันมีหลาย อย่างอยู่ค่ะยามันมีดีเบิดทุกอย่างแม่ตะไบตะหลากมันมีประโยชน์เบิด
ถ้าสั่นมื้อนี้รบกวนยายเต้เท่านี้เนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ